มาชมต่อนะคะ เอฟ ซี
เอาเกลือใส่
มาเบิ่งอันยาผ้าปรุงได้บัดนี้ ต้มให้มันเปื่อย
ใส่พร้อมมันนั่นเปื่อยนะ
ค่อยปรุงนะคะ ปรุงรสชาติใส่เกลือ ถ้าเราปรุงก่อนมันสิบ่เปื่อยแม่นบ่
มันนั่นเปื่อยเออ
มันจะไม่เปื่อย อันนี้เราก็ต้อง
แต่ว่า ให้มันโฟดดีๆอึ่งอันนี้
ต้มให้มันเปื่อยมันเป็นอึ่งเผานะคะ อึ่งเผาเด้อค่ะ
อืมอืม
ยาผ้าว่าถ้า
นี่ดิยังตัวเดียวเปื่อยแล้ว
ถ้าเปรียบก็คือเป็นกบ ตัวนี้ ที่ไข่นอกนั้น
เปื่อยแล้ว อะไรอืม
นอกนั้นนั่นไข่ออกหมดแล้ว ตัวนี้คือไข่มีไข่ในท้องนะคะ
ยังตัวเดียวนี่
อุ้ยสีน้ำนัวค่ะ ต้มต่อ
เอาอันนี้ใส่ตรงนั้น
เมื่อกี้ใส่ผงนัวนิดนึงนะคะ
ใส่เกลือ
ทายบ่ทันเลยค่ะ เอฟ ซี สูตรยาผ้า
ใส่รสดีใส่รสดี
ใส่รสดีป่ะ รสดีนิดนึงแล้วก็ใส่น้ำปลาร้า
เออแป้งนัวว่าให้ใส่
ใส่รสดีแล้วก็บ่ใส่ตัว
เออ
ผงนัวก็ได้ มันคือกันนั่นละ
แล้วใส่ตังชูรส
เออ ใส่น้ำปลาร้ากระปุกบ่เริ่ม ปลาแดกก็บ่มีน้ำ
เออ มันใส่หลายโอ้โห
อันเด้ปลาแดกขวดก็มีถ้าอยากใส่แบบขวด
เอาจังไง ผมใจพอมันนั่นเปื่อยใช่ไหม
ใส่ทั้งปลาแดกต้มทั้งปลาแดกบ่ต้มแล้วค่ะ ใส่ลงไป
อืม
อย่างละนิดละหน่อยนะคะ
อืม
สีน้ำมันเหลืองเหลืองค่ะพี่น้อง ถือใบมะขามอ่อนเข้าไปแห้งคักปะนะ เปื่อยแล้วบ่
อืมเปื่อยแล้วจังไงจังเอา
คือรู้ว่าเปื่อย
อืม
ใส่หัวคาพร้อมเด้อค่ะ
อิ่ม
ลืมบอก
อืม มันจะหัวคา
นี่ใส่หัวคา คาอ่อน
ขาอ่อน
ชิมอยู่บ่เนี่ย
หน่อยว่าที่มันค่าขนาดเลย
บ่ชิมบ่เคี่ยวหมากอยู่บ่
อืมเปื่อยในอย่างเด็กกระดูกมัน
เออเออเออแม่นแม่นมันหลุดลุ่ยละ
อืม
แม่น ต้มทานอย่างดี
มันแซ่บ
ปิดไว้บ่เนี่ยจักหน่อยกระโปรงเนาะ
อืมก็มาต้องโป่ง
ความสมมันได้หรอบ่ใบมะขามก็เหลืออยู่เด้
อ่าก็ว่าให้ซีมเนาะ
เดี๋ยวค่อยชิมนะคะ ชิมได้รสชาติที่ถูกใจก็ได้การนะคะ ได้จะนึ่งข้าวต่อ มาดูย่าพาปรุงนะคะ ต้มอึ่งนะคะ สั่วบ่
มาละ ปรุงหอมใส่กระสุนใส่น้ำส้ม
ใส่อันผักหอมแพรว
อืมหอมแพ้วหอมบัว ใส่ผัก
ตำแจ่วตั้งหน้าตั้งหาก
อืมตำแก้วก็หัก ย่านพันติเราเพชร จำไผจำมัน
อืมอืมแม่นจำไผจำมันดอก
อืมส่วนหอมใส่พอ
มันนี่บ่แจ่วแจ่วแห้งนี่บ่
คือ อืม ยังพันใส่น้ำอยู่
ใส่ให้เบิดโลดอืม
หอมแพ้วกับกับอืม ใส่ผัก แก่ข้าว อันนี้เจียวเขาก้อยน้ำใส่จักน้อย จ้ำมา
น้ำซุปใส่แจ่ว
เออ
เมื่อกี้นี่ตำอัน ตำปลาทูใส่กับอันแมงแคงเลยค่ะพี่น้องพร้อมเสิร์ฟค่ะไปกินข้าวด้วยกันค่ะ
ไปบัดนี้เอาเข้าไป ไป
พร้อมเสิร์ฟนะคะต้มอึ่งนะคะ แจ่วจำอันนี้ป่นปลาทู ป่นปลาทูใส่แมงแคง แมงแคงอยากเน่าแล้ว อืมผักลวก ข่าชะอม
ทาน ม่วงกินบัดแล้ว
ยาพายังบ่แล้วปอกบักม่วงอีก
อืม มันสุกเนาะกับข้าว กินสุดท้าย
แมงเม่าก็มี ปลาทูใส่ตัวเดียวพอ
มันสุกเนาะ อาหารเกิดโอ้
อืม แบ่งให้พวก สมพักเสียนข้านเองวะเว้ย
อืม
ไข่มัน
ทั้งไข่ทั้งขี้โผ
ทั้งไข่ทั้งกี่โพปูพอง
มันเด้ตัวนี้
อืมเอายับไปไปเออ
อืม นี่ตัวนี้มันไข่เลย
กินเลยกินเลยเจ้าน่ะกินรสพักกันกินรส
อึ้งอีเบบ่มักดอกไข่มัน
บ่มักบ่มักไข่มันบ่
อยากเออมักโตมัน
หอมผักแพรว ยาพาเราแซ่บน้ำสมผักบาดเนี่ย
อืม
บ่ได้กินหลายปีแล้วได้เอิงเนี่ย อืมเสียงกรุบๆเลย มีปุ่นแมงแคงแมงแคงเน่า ไข่ปลาชู
มันโตแก้วยังหอม
ครึ่งหนึ่ง อืม
อันนี้นั่งมันมัน
อืม ปูพองอิ่มเรียบร้อยค่ะ เบื้องน้ำต้มมันจะออกเหลืองๆนะคะ ใส่อันผักแพรวเข้าไปแห้งคัก จักตัวบ่จักตัวระเบะนี่หัวคาหญ้าพาใส่กินเด้อ
เรียนเขาก็เบิดตัวเดียวท่านเบิดสั่นเด็
เบิ่งเบิ่ง คือกัน
อืม
แซ่บน้ำต้มมันอืมแซ่บน้ำต้มมัน
บ่ได้เปลืองดอกอืม
เจียวมันแข็งกับแซ่บแซ่บด้วยค่ะป่นปลาทู โสดเอาสดเอาเราไปเลยลาวก็ได้ปูพอง บ่อีหยังมากมายเฝ้ากินเฝ้าแล้ว เบะจะคือบ่เอาบวงสดมันจังสดน้ำมันได้
อืม
อืมบวงอืม เราบ่เผ็ด ตักแจ่วใส่พร้อม เอิ้น เอฟ ซี แล้วบ่นี่
เปิดแล้วมาเด้อมาเด้อตำแมงแข้งพร้อมพี่น้องเอ้ย
เอิ้นแล้วบ่ แซ่บทุกอย่างเนาะ
แซ่บหลาย
หอมอยู่เดี๋ยวความหอมมันอยู่
เออ
มันบ่สดแต่มันก็หอมอยู่
ลวกน้องตาเบิ่งอืม
ลวกนอคาก็
อืม
อวบๆมึงเฮาๆตัวนี้ยังบ่เบิดอยู่ แซ่บน้ำมัน
อันนี้มันบ่ได้กวงเลย มันจะน้ำมัน
อืม
อันนี้ผสมผักเสียนตอดเท่านั้น
สดน้ำส้มบักเสียน
อืม
โพดแล้ว
น้ำเขาเนาะ
ยาระบาย
ต้มชุกละ
ผักเสียนก็คั่นเอง
เออแซ่บหลาย ผู้ใดกัน
แซ่บทุกอย่างเรียดเอง
ให้กันย่องอยู่ น้ำใช้จริงหลิงเนาะ
อืม
ผม
ไม่มีคำบรรยายค่ะ เอฟ ซี แซ่บทุกเมนูนะคะคืนนี้นะคะ
แซ่บไปเลยนะ ทำยา ผมไม่เสียนเป็นยาตัว ผู้เฒ่าแกนเขาก็เอาลองลง ถ้าท่านจะขาดไม่ไงแม่ไม่ดี
ผักเสียนนี่ป่ะ
อืม ดูว่า มันชมพอดีไหมมันบดสุก
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องปู่ของยาพา
น้ำสมบัติได้แซ่บกว่าน้ำ
family ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ อิ่มแล้วบ่
เบิดข้าวติ๊บหนึ่งบ่
อิ่มแล้วบ่
เอาอีก
เอาเอาเข่าเบิดมามาติบนี่บ่นี่ติบต่อติบนี่
อันนี้หัวแมงเมา เคยกินอยู่บ่เนาะ
แห้งกินแห้งมันแมงเมาก็ได้
อืม
หยุดไม่ได้เลย
เดี๋ยวเช้ากินกับข้าวครับ ไม่ตื้อเอาไป